ไป เฮ้ย อีกหน่อยอ่ะก็คงหนีตามผู้ชายไปเหมือนแม่เองน่ะนางขนิษฐาเนี่ย แล้วก็ห้ามออกไปเจอไอ้อึ่งอีกเด็ดขาด วันนี้ไม่ต้องกินข้าวด้วย
ไม่จริง แม่ไม่ได้หนีตามผู้ชายไปสักหน่อย
เอานะลูก ให้นางเอื้อยมันได้กับไอ้อึ่งอะดีแล้วออกเรือนกับมันไป ก็มีแต่กัดก้อนเกลือกินนะลูก
หน้าตาเขาก็ดี รูปร่างก็ดี กล้ามเนี่ยแบบ
ห้ามพูด ลูกนะ มีวาสนามากกว่านั้นแม่หมอบอกแม่ว่า ใกล้ถึงเวลาแล้วลูก
แม่ก็ไปเชื่อเขาเนี่ยนะ
ไอ้ ฉันได้ข่าวว่าพี่ตั้งค่าตัวนางเอื้อยซะแพง
หรือเจ้าอยากจะทำงานบ้านเองเหมือนเมื่อตอนนั้นอีกอะ
งั้น ให้มันอยู่ที่นี่ต่อไปนะพี่ ให้มันอยู่รับใช้เราจนตายนั่นแหละ
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง